พี่น้องคะ ยายจีนทำปลาแดกขั้นตอนแรกเด้นี่พี่น้อง ขั้นตอนแรกได้ปลามาเราก็มาคั่วเกล็ดคั่วขี้ล้างสามน้ำสี่น้ำสะอาดแล้ว ยายจีนก็สิ มาส่งหมักไว้พี่น้องปีหนึ่งพุ่นได้จังปรุง ขั้นตอนแรก ฮอดแปะขวบปีคันบ่มีกินอีหลีการ ครึ่งปีก็เฮ็ดได้พี่น้อง ครึ่งปีก็เป็น ถุงมือบ่มี ซื้อมาแล้วหลงหม่องจักไว้ไส ใส่ถุงยางนี่แหละ คั่วเกลือแล้วนี่เอาเกลือลงแล้ว ถังสีหนึ่งประมาณถ้วย เกลือบักเม็กถ้วยหนึ่ง ทำปลาร้า ขั้นตอนแรก หมักไว้ มันเป็นจังค่อยมาปรุงใหม่พี่น้อง อันนี้ขัวห้ามขัวเกลือขัวห้าม ใส่ไปให้มันเป็นสีสันให้มันหอมบ่ให้มันคาว ขั้นตอนแรก ขนาดขั้นตอนแรกยังหอมแล้วบ่คาวแล้วเด้อ หอมเป็นกลิ่นปลาแดกแล้วเด้อ กลิ่นห้ำขัวเด้อ ปลาตัวน้อยๆแล้วก็งามอยู่เด้อ หมักไว้ปีหนึ่งจังค่อยปรุงมัน เข้าถังได้แล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้ว งามอยู่พี่น้องเป็นแล้วหอมหรอ <laughs> เศร้าข้าวแล้ว ขัวเกียขัวห้ามใส่กับเศร้าข้าวแล้ว กันบ่มีกินเครื่องปีกับปรุงกินได้พี่น้อง ปลาตัวน้อยๆ ก็ไข่อยู่เด้อ ได้ไข่ถ้วยหนึ่งพุ่น ได้กินหมกไข่ปลาอยู่ ได้ถังสีน้อยหนึ่ง ไปหามาปิ้งสู่แมวกิน มาเฮ็ดใส่บาตรหยาดครบแล้วพี่น้อง หามาไว้ถ้าปิ้งกินนี่ล่ะ ตัวน้อยๆ ก็แซ่บอยู่เด้อ ไข่ดีคือหยัง ใส่ถังแล้วก็ฮัดปากมัดดีๆ ซ้อนถุงดีๆ จั่งสิบ่มีแมงวันยันใส่ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้ถังหนึ่งพอดี ถังหนึ่งพอดี ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เต็มถังน้อยพอดีค่ะ ปลาร้า สวัสดีค่ะ